สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้พ้อกับยายแมวเหมียวอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้พ่อบ้านทำกับข้าวจ้าพี่น้อง พ่อบ้านเข้าครัวยามใดละปวดหัวยามนั้น ต้องล้างถ้วยล้างชามนำก้นนาง เฮ็ดแต่มื้อคืนละจ้าพี่น้องค่ะ แต่ว่าแมวเหมียวขี้คร้านค่ะ เมื่อย ก็เลยหมกไว้ถ้ามาล้างยามเช้าเองมื้อนี้จ้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็เฮ็ดง่ายๆ สไตล์แมวเหมียวจ้า ล้างถ้วยล้างชามเก็บครัวจักหน่อยค่ะ เพราะว่าหมกไว้แต่มื้อคืนละเป็นอุยุอาญะตาจ้าพี่น้องค่ะ ก็เลยมาทำความสะอาดจักหน่อย โดนๆ พ่อบ้านจั่งได้เข้าครัวดอกจ้า เพราะว่านางก็อยากเฮ็ดกับข้าวให้ลูกๆ เนาะ มื้อวานก็เป็น เขาเอิ้นอิหยัง ตุ๋นเนื้อบ่ เนื้อตุ๋นฝรั่งเนาะ กินกับเฟรนช์ฟรายจ้าพี่น้องค่ะ ตุ๋น 3 ชั่วโมง แมวเหมียวก็บ่ได้เข้าครัวเลยจ้าพี่น้อง เก็บโน่นเก็บนี่เหมือนเดิม แม่นบ่ได้เฮ็ดงานก็วนๆ เวียนๆ อยู่จั่งซี้ บ่แล้วเป็นบ่ได้นั่งคือเก่า อยู่บ้านก็ส่ำได้เฮ็ดเวียกจ้าพี่น้องค่ะ อยู่บ้านเฮ็ดเวียกแล้วมันก็เบื่อเด้ <laughs> ก็บ่รอดพ้นกับการเช็ดถ้วยเช็ดชามเข้าตู้คือเก่าจ้ะพี่น้อง บ่แล้วมือเป็นจักเทื่อทุกคนค่ะ นี่ล่ะจ้ะ อาชีพแม่บ้าน อาชีพหลัก อาชีพรองก็แนวนี้ล่ะ เฮ็ดไปพักหนึ่งพ่อบ้านกลับมาจากที่ทำงานก็ว่าหิวข้าวจ้ะ ก็เลยสิอบลมร้อนเอานะจ๊ะ ไส้กรอกฝรั่งนะคะ บัดนี้ก็สิมาเทน้ำมันที่นางทอดไว้มื้อคืนใส่ขวดจ้ะ อันนี้ใส่รอบแรกจ้ะพี่น้อง แต่ก็สามารถทอดไก่ได้ แต่อันนั้นเป็นน้ำมันรวมนะจ๊ะ ต้องแยกกันทิ้ง เวลาทิ้งก็ต้องไปทิ้งที่เขาให้ทิ้ง ที่ทิ้งขยะจ้ะพี่น้อง แมวเหมียวก็ทำการฉีดน้ำยาล้างจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันมีแต่มันจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่ได้ทอดหยังบ่มีมันติดครัว แมวเหมียวก็สิบ่ค่อยอยากใช้ปานใดจ้ะ เพราะว่ามันบ่ชินนะจ๊ะพี่น้องเนาะ มันอาจจะเป็นสารเคมอกเคมี แมวเหมียวก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ปลอดภัยอยู่ดอกจ้ะ ฆ่าเชื้อโรค ขจัดความมันได้ดีอยู่จ้ะพี่น้อง แมวเหมียวก็เช็ดโน่นเช็ดนี่ตามระเบียบจ้ะพี่น้อง เทิงสิหุงข้าวให้ลูกจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสิอบไส้กรอกไปนำ มีข้าวเหลืออยู่ พ่อบ้านก็สิกินไส้กรอกชุดแรกนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิหุงข้าวเพิ่มจ้ะ เพราะว่าบ่พอกิน เพราะว่าลูกๆ ก็สิเลิกเรียนมาก็สิได้กินพร้อมเลยจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็เอี่ยมอ่องคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องค่ะ อันนี้เห็นบ่ เที่ยวเช็ดเที่ยวล้างเที่ยวถูดูๆ ก็ครัวก็สะอาดเหมือนใหม่คือเก่าจ้ะพี่น้องค่ะ นี่เห็นแล้ว อันนี้เป็นตากินบ่จ้ะ อันนี้เขาเรียกว่าชิโบลาต้าเด้อจ้ะ เป็นอาหารพ่อบ้านก่อนนะจ๊ะ แมวเหมียวเฮ็ดไว้แล้ว แมวเหมียวก็ซอมเบิ่งแล้วคือสิแซ่บ ก็เลยมาเฮ็ดใหม่อีก ไว้ให้ลูกๆ อีกแพ็คหนึ่งจ้ะพี่น้องค่ะ ข้าวก็บ่ได้หุงจ้ะ ก็สิเริ่ม พ่อบ้านกินข้าวเก่าเนาะ ก็สิหุงข้าวใหม่ให้ลูกเนาะค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ แมวเหมียวก็ล้างง่ายๆ ตามสไตล์แมวเหมียวล่ะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดง่ายๆ บ่อยากเฮ็ดยากจ้ะพี่น้อง เฮ็ดยากมันเมื่อยแล้วก็ขี้คร้าน <laughs> สำคัญคือขี้คร้านล่ะจ้ะทุกคนค่ะ หุงข้าวแล้วก็เช็ดก้นรวยหลายจ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ แล้วก็ค้างหม้อทิ้งไว้ แมวเหมียวเป็นคนที่เฮ็ดงานบ้านนี่เฮ็ดง่าย เพราะว่าเป็นคนขี้คร้านทำความสะอาดอยู่แล้วจ้ะ ให้เฮ็ดเวียกแมวเหมียวนี่เต็มที่เลยจ้ะ